คอนโดใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่งเพียง สอง นาที ห้องนี้ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตร เป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวแยกโซน ให้เฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย โถงต้อนรับทางเดินเข้าอาคารคือกว้างสบายมากๆ มีที่นั่งรองรับเพียบ แถมมีตู้กดน้ำอัตโนมัติภายในตึกเลย ส่วนกลางก็มีครบทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนส mailbox อยู่หน้าประตูทางเข้าและโครงการใช้ระบบเข้าออกคีย์การ์ดปลอดภัยแน่นอน ห้องนี้อยู่ชั้นสูงแถมได้วิวสระว่ายน้ำเลยทุกคน ห้องครัวแยกโซนมีประตูกั้นเรียบร้อย ห้องน้ำก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม นอกจากส่วนกลางสวยแล้วข้อดีสำคัญเลยคือทำเลทุกคน ขับรถสองนาทีถึง บี ที เอส แบริ่ง มีวินมอเตอร์ไซค์หน้าโครงการ โซนครัว built-in เคาน์เตอร์ให้อย่างดี โครงการนี้ใกล้ไบเทคบางนา โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดริว อิมพีเรียลสำโรง และเซ็นทรัลบางนา ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทก็เป็นเจ้าของได้ สนใจทักหาแอดมินเลยนะ